กรุงเทพมหานครนะคะ วันนี้ก็มาคุยกับเพื่อนๆช่วงบ่ายนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันหน่อยนะคะอ่าคิดถึงเพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆอ่าที่ ผ่าน ทั้งย้อนหลังทั้งอ่ามาอ่า ที่แบบคุยอ่าตรงเวทีนะคะ คุยกันเนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกกำลังใจนะคะ ทุกกำลังใจวันนี้ก็ช่วงบ่ายๆนะคะ ช่วงบ่ายๆก็ บวกนะคะ ให้กับคนทำงานนะคะ ใครที่ผ่านแล้วก็ขอให้อ่าเป็นกำลังใจที่ดีให้นะคะ ขอให้เฮงๆกันทุกคนใครที่ยังไม่ผ่านก็มาจับไม้จับ แต่ทีนี้นางก็ไม่ได้อะไรก็โพสต์ลงไป แล้วแต่ว่ามันจะ โอเคไหมหรืออะไรก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน บางทีภาพวิวเยอะเยอะแต่ อ่า วิดีโอนางน่ะมีมีโฆษณาทุกอันเลย แต่ทีนี้ แล้วก็คลิปยาวอ่ะวันนั้นนางก็ไม่เข้าใจอย่านางกลัวว่ามันจะผิดนะคะ อยากจะผ่านเหมือนกัน อยากจะรู้ว่าถ้าผ่านการตั้งค่านี่มันจะเป็นยังไงนะคะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณอ่าคุณพ่อราชกิจด้วยนะคะ วันนี้ก็เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยค่ะ แต่ถ้าช่วงก่อนหน้านั้นไปน่ะ ก็เหมือนเหมือนเดิมที่เวลาผ่านแล้วก็ตั้งค่าได้เลย แต่เดี๋ยวนี้รอกันหมดนะคะ รอกันหมดแต่ แต่เวลาเราลงคลิปไปน่ะเขาคุณโคเขาก็มาแปะให้ตลอดแหละเหมือน ที่คอยสนับสนุนกันนะคะ เป็นพลังบวกให้เพื่อนๆนะคะ ยายเรืองก็เลยไม่รู้ว่าไปตั้งค่าอะไรยายเรืองก็เฉยอยู่ค่ะเนี่ยเขาเขาจะบอกว่าเขาแตะเข้าไปโหมดมืออาชีพแล้วก็ไปตั้งค่าเขาบอกเนี่ย ไปตั้งค่าแล้วก็ไปร้องขอแสดงว่ายายเรืองตั้ง สวยๆนะคะ อ่าสวยๆ ผมก็เต็มที่แต่ทีนี้อ่าถ้าว่างก็มานั่งคุยมานั่งอะไร แต่ถ้าไม่ว่างก็เงียบเลยนะถ้าใครจะขึ้นเวทีหรืออะไรก็ จะไม่เห็น <laughs> ไม่ รอกันทุกคน ไม่ให้ผ่านแต่คุณโคน่ะ มาแปะทุกคลิปเลยนะคะ อุ้ยไม่หมานหรอกที่แรก เตรียมให้เสร็จก่อนโต๊ะต้องเสร็จช้อนต้องเสร็จพริกน้ำปลาต้องเสร็จน้ำต้องเสร็จเตรียมไว้ลูกค้าเราถึงจะเปิดอันนั้นแหละโอเค นางว่า นี่น่ะ อ่ายายเรืองติดอ่าเหลืองขึ้นเลยบอกว่าอ่าโพสต์นี้อ่าเป็นอะไรที่แบบว่า เหมือนว่าไม่ปลอดภัยอ่ะคุณน้องพัดสอนอ่าถ้ามีการคลิปการเดินทางนะพอเราทำมาแบบมันนานนานอ่าทำเป็นสิบปีอย่างเงี้ยสิบปีนะคะพอสิบปีอ่าร่างกายเราก็จะเหมือนเหมือนอ่า โอเคนะเพราะว่าหน้าฝนมันไม่ร้อนเนาะอยู่สบายนอนหลับสบายดีมากๆเลยนะคะ อ่าวันนี้ได้อะไรอ่าทานข้าวค่ะคุณตานิด วันนี้ได้อะไรเอ่ยเยอะก็เยอะคลิปยาวนางก็ลงอ่าลงเลยลงเยอะก็เยอะไปนางไม่ได้ตัดนะคะ ทีนี้โอ้โห นางก็เลยอ่าอยากจะมาถามนะคะ ก็เลยก็เป็นเหมือนแบบ บางทีแบบ เดี๋ยวนี้มันไม่ขึ้นหน้า หน้าฟีดเหมือนอ่าช่วงอ่าเราขึ้นหน้าเวทีนะคะยาย ถ่ายแล้วเนาะก็เลยมาขึ้นเอาเอาตามที่เราพอได้นั่งคุยกับเพื่อนๆเนาะ ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆเป็นพลังบวกค่ะคุณน้องพัดสอนเป็นพลังบวกเพราะว่า อ่า ก็พลังบวกนะคะลูกค้าซื้อข้าวนะคะข้าวเปล่า อ่าลูกค้า ที่เขาขายไอติมนะคะเขาอยู่ต่างประเทศเขาบอกถามเขาว่ากินข้าวเหมือน ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะคุณแม่หนูพิษคุณแม่สุพรรณพรเป็นยังไงมั่งอ่าอ่ารอตรวจสอบคุณแม่อ๋อคุณแม่ยังนาทียังไม่ครบเนาะ อ่าใกล้หรือ ยังจะครึ่งชั่วโมงสามห้านาที นานมากๆเลย ที่ที่ที่นางอยู่เนี่ยน่าจะเป็นร้อย แต่ถ้าที่นู่นที่ที่โน่นเจ็ดสิบนะที่นี่ต้องร้อย ที่นะต้องร้อยกว่าอะไรอย่างเงี้ย คะน้าก็ไม่แพงแตงก็ธรรมดามันก็ นะคะเดี๋ยวทำกับข้าวให้ลูกค้าก่อนนะคะ บ่ายตอนนี้ว่างช่วงบ่ายนะคะวันนี้ก็สวัสดีชาว Facebook ชาว เอ ไอ นะคะแล้วก็เพื่อนๆอ่า creator ทั่วโลกด้วยนะคะวันนี้ก็อ่า ยืนยันตัวตนตามเคยนะให้นะคะขอให้ผ่านไวๆผ่านผ่านแล้วมารอด้วยกันนะคะยายเรืองก็จะรอคุณสุพนิษอยู่นะคะ <laughs> เดี๋ยวก็ผ่านนะคะเดี๋ยวก็ผ่านทำไปนะคะทำไปเรื่อยๆคนเรามันไม่ ก็เลยว่าอ่ะแล้วป้าจะไปอยู่ไหนป้าก็จะกลับบ้านก็บอกไม่กลับถ้าไม่กลับไปอยู่อ่าที่อ่า ที่ของหนูที่หลังอ่าข้างหลังหนองจอกก็ได้เขาว่าเขาที่เยอะเนาะ หนึ่งนะคะก็เลยอ่ะ ก็หลายหลายชั่วโมงอยู่นะที่แบบว่าเราอ่ะไม่ได้ดูอ่ะเนาะตั้งแต่สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมงอย่างนี้ก็จะมีคนอ่ะตลอดเนาะ ก็เลยอ่ะขึ้นบ่ายบ่าย เทียนมันถูกนะคะนางก็เลยกินเป็นสองลูก <laughs> กินข้าวไม่ได้ตั้งแต่เมื่อวานเมื่อวานก็ไม่ได้กิน เป็นแบบสบายไม่ต้องแบบอ่าร้อนเนาะ แสงแดดก็ไม่มีนะคะขอบคุณนะคะพัดสอนนะคะขอบคุณคุณน้องพัดสอนคุณสิริพงษ์และก็เพื่อนๆทุกคนทำไมไม่ให้ผ่านนะคะเพราะว่าอ่า อ่าคนทุกครึ่งประเทศมั้งอ่าที่ตอนเนี้ย อ่าเขาก็รอตรวจสอบกันทุกคนเนาะ อ่าก็จะมี อยากได้แต่ก็ต้องทำงานเอาทำงานอย่างอื่นไงใช่ไหมตื่นมาก็ต้องทำงานแหละอยากได้เพราะว่าอยากได้เหรียญเหรียญบาทเหรียญอะไรของเรานี่แหละก็อยากได้ ว่าเลยเนาะเขาก็ยังพูดได้เราก็เราก็พูดได้เหมือนกันแหละ อ่าก็ลงไปค่ะแม่ก็อาจจะลงอ่าเคยลงเยอะก็ลงคลิป หยุดมั่งอะไร น้องพัดสอนคนสวยนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจวันนี้ก็อ่า ทำงานไปด้วยคุยไปด้วยก็มีสีสันดีค่ะ <laughs> ลูกค้าเข้าก็แวบแวบไปนั่งไปคุยมั่งอะไรมั่งนะคะเดินมั่งนะคะเที่ยวไงเมื่อก่อน เมื่อก่อนยายเรืองจะไม่เล่นเลยจะไม่ดูอะไรเลยไม่ดูหนังไม่อ่ายายเรืองจะฟังเพลงอย่างเดียวนะคะฟังเพลงถ้าถ้ามีอ่าในโทรศัพท์น่ะยายเรืองจะฟังเพลงอย่างเดียวอย่างอื่นไม่ดูนี้อ่ะ คนนี้อ่ะขึ้นเวทีแล้วนะเราก็รู้เนาะ เดี๋ยวนี้อ่าค้นไปเหอะค้นไปนอกจากไปดูที่อ่าคอมเมนต์ที่เขาคอมเมนต์อ่ะคลิปเราไว้อ่ะแล้วเราก็ เยอะมากๆไปเจอมาเคาะมาเคาะ ซื้อมาเคาะมาโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะขอบคุณนะคะคุณแม่ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจนะคะขอบคุณมากมายเป็นพลังบวกค่ะก็ ก็ยังไม่มีคอนเทนต์ละค่ะเพราะว่าสร้างรายได้ไม่ได้เนาะแต่ว่า ว่าสร้างไม่ได้ค่ะถ้าคลิปไหนที่เป็นแบบว่า คลิปยาวเนาะ ถ้าสมมุติว่ายอดวิวเยอะก็จะเป็นของสตรี ขาย ไม่เห็นทักทายเลยนะ ทักทุกวัน ก็ถ้าผ่านก็ทักทายค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีโถนะคะ <laughs> แต่แต่ คลิปยาวมันก็เป็นโบนัสนะคะเนาะคุณแขคลิปยาวก็เป็นโบนัสเนาะเพราะว่าเห็นอยู่อะไรหรอกมันก็ธรรมดาของเราเนาะเราก็ไม่ว่างที่จะบางทีก็คอมเมนต์เพื่อนก็อาจบางวันก็อาจจะไม่เยอะ บางวันก็ดูได้ โบนัสไปโบนัสถ้ามีเขามีให้ตลอดก็โอเคค่ะแม่ ดีด้วยเนาะ นางว่าดีนะแล้วก็มีเลียวใช่ไหมมีเลียวโอ้โหเต็มที่ไปเลยก็ช่วงนี้ก็รอกันหมดก็เลยไม่อะไรนะคะก็ทำภาพนิ่งไปก็ไม่เป็นไร <laughs> แต่คุณโคมาแปะทุกทุกงานเลยนะคะคุณโคมาแปะทุกทุกคลิปเลยลงคลิปไหนเขาก็ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากมายนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณหลายๆ ประมาณห้าโมงแต่ตกทุกวันนะคะแต่บางทีก็กลางวันอ่าไม่มีแต่แต่เมื่อวานเนี่ยกลางวันไม่มีแต่กลางคืนมีค่ะแต่วันนี้ตอนเช้าก็มีอยู่ปลอยๆแล้วก็ จ้าเป็นยังไงมั่งปอไหนแล้วคุณสุพนิชปอไหนแล้วแต่เดี๋ยวนี้อ่ะอ่าเขาไม่ให้เห็นเหมือนเมื่อก่อนเนาะ เมื่อก่อนยายเรืองจะเลื่อนอ่ะ ถ้ายายนางเราตรวจสอบแต่ว่า ก็ยังไม่ผ่านก็เพื่อนก็เยอะเหมือนกันอ่ะทุกคนนั่นแหละช่วงเนี้ยไม่มีใครผ่านเลยนะคะก็ บวกนะคะเป็นพลังบวกเพื่อนๆทุกคนก็อ่าทำงานเต็มที่เนาะแล้วก็อ่า ทำงานเต็มที่กับ Facebook แต่เวลาพอเราถึงจริงๆก็ Facebook ก็ นาทีและเหลือห้านาทีอย่างเงี้ยโผล่พรวดขึ้นมาหน้าฟีดเลยนะเป็นแบบนั้นจริงๆ กันน่ะ เหมือนกันทั้งคลิปยาวคลิปสั้นเดี๋ยวมันจะเป็นอ่าอะไรนางไม่เข้าใจ อ๋อน้องแว่งน้องแว่งขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆที่เรื่องกับน้องแว่งใครจะทำอะไรก็ไม่ดูนะคะก็จะมีลงรูปภาพนิดหน่อยเวลามีงานมีอะไรมีงานตามอ่างานบุญงานแต่งอะไรที่บ้านอะไรก็จะลงนิดแต่ก็คิดถึงเหมือนเดิมถ้าสมมุติว่าอ่า อ่าแวะอ่า เดินทางก็ แวะเยี่ยมอะไรอย่างนี้บ้านเพื่อนก็เจอก็แวะนะคะไม่มีการ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่สุพรรณพรนางอ่ะตอนเช้าๆนางตื่นสายค่ะ ไม่ทันใครใครขึ้นเวทีตอนเช้าๆนะคะ นางตื่นหกโมงแล้ว <laughs> ขึ้นเวทีไม่ไม่หนังก็ไม่อยากดูอะไรก็ไม่อยากดู อ่า ไม่ค่อยดูอ่ะเป็นคนไม่ดูหนัง ไม่ชอบดูหนังที่แบบยาวๆนะคะ ถ้ายาวๆแล้วเกินชั่วโมงแล้วจะ เข้าอยู่แต่น้อยมากเลยนะคะ เพราะว่าเหมือนอ่าฝนตกนะคะ ฝนตกก็อาจจะบางทีก็ไปข้างนอกก็ไม่สะดวกนะคะบางทีไปข้างนอกไปซื้อของซื้ออะไร หมดทุกคนเลย ก็เลยว่าก็ทำไป ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอให้อ่า สมพรปากเด้อคุณแม่เด้อ นางกาโร่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่ยังอยู่เป็นเพื่อนนะคะ แม่เขียนหรือเปล่า ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ เป็นกำลังใจ นะคะ ทำคลิปก็ คลิปอ่าโดยมากก็เป็นธรรมชาติและการการเดินทางนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ วันนี้ เพื่อนเมื่อก่อนน่ะ จะเห็นเลยเนาะเวลาขึ้นเวทีน่ะเขาจะขึ้นหน้า สตอรี่หมดเลย เดี๋ยวนี้ไม่เห็นนะไม่มีนะคะ เมื่อก่อนน่ะ ตื่นเช้ามานี่จะแดงไปหมดที่จริงทุกวันนี้ ไม่เห็นนะไม่งั้นน่ะ เมื่อก่อนยายเรืองน่ะ จากคุณน่ะ อะไรเนี่ยที่เข้ามาให้กำลังใจยายเรืองตลอด ปกติน่ะ ถ้าเขาขึ้นเวทีนะมันจะปิ้งขึ้นมา อ่า <laughs> นางพูดแล้วรอบหนึ่งนางขึ้นเวทีทีนี้ นางก็เลยว่าโอ้ยหันน่ะ แบบว่าเวลาลูก ใครเนาะใครเนาะคอมเมนต์ด้วยนะคะแม่เขียนเนาะสวัสดีค่ะสวัสดีแม่เขียนนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะเราตรวจสอบแต่ก็ไม่รู้ว่าวัน อ่า ยอดวิวอ่าโบนัสน่ะเยอะมากๆเมื่อก่อนเมื่อก่อนแค่ พันหนึ่งก็ขึ้นแล้วเซนแต่เดี๋ยวนี้ห้าพันสี่พันห้าพันถึงจะแล้วสวยๆสวัสดีค่ะสวัสดีสิริมาขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจ อ่าคุณน้องอ่า อ่าตอนนี้กี่เดือนแล้วคะท้องกี่เดือน ฮะ <laughs> รอเหมือนกันไม่เป็นไรเป็นเพื่อนกันเนาะ ไอ้ก่อน เขาบอกว่าเพจใหญ่ๆก็บอกว่าอุ้ย อย่าไปหัวซาเลยเขาว่า stream น่ะถ้ามีโบนัสให้ทำก็ทำโบนัสให้เต็มที่ นางก็อาทำไปเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละก็ไม่ได้อะไรมากมายถามว่าลงเยอะไหมคลิปบางวันก็เยอะบางวันก็น้อยแล้วแต่แต่ว่าลงทุกวันไม่ได้แต่ภาพนิ่ง นางตลอดเลยเดี๋ยวนี้อ่ะเห็นมั่งไม่เห็นมั่ง เพราะว่าเพื่อนก็เยอะขึ้นเนาะเพื่อพอเพื่อนเยอะลูกค้าเรียกนะคะ <laughs> ตื่นหรือยังเคาะประตูเลย <laughs> เป็นแบบนั้นจริง ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่ๆทั้งหลายคุณแม่สุพรรณพรนะคะแล้วก็สิริมานะคะแล้วก็คุณแม่สายทองนะคะแล้วก็เพื่อนๆทุกคนคุณณัฐกรคุณสุพนิษนะคะ ประมาณห้าโมงแต่ตกทุกวันนะคะแต่บางทีก็กลางวันอ่าไม่มีแต่แต่เมื่อวานเนี่ยกลางวันไม่มีแต่กลางคืนมีค่ะแต่วันนี้ตอนเช้าก็มีอยู่ปลอยๆแล้วก็พอเราทำมาแบบมันนานๆอ่าทำเป็นสิบปีอย่างเงี้ยสิบปีนะคะพอสิบปีอ่าร่างกายเราก็จะเหมือนเหมือนอ่า พอสิบนาทีห้านาทีก็จะเป็นชั่วโมงอย่างเงี้ยนางก็เลยตัดออกไปเอาออกไปที่ที่แบบว่า อ่ามันทำแบบว่าถ่วงเวลาเราไง เพื่อนก็รอเหมือนกันแล้วก็รอไปค่ะไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไรก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะ ขอบคุณนะคะแต่ว่าไลฟ์ไลฟ์สดก็จะน้อยนิดนึงขึ้นเวทีชั่วโมงนึงวันละชั่วโมงก็วันนี้ปกติทุกวันก็จะขึ้นเช้านะคะพอขึ้นเช้า อยู่แถวต่างจังหวัดน่าจะมีของอ่าหน่อไม้พวกเห็ดเนาะ พวกเห็ดพวกหน่อไม้น่ะนางอยากไปหาจังเลยแต่อ่าไม่ไม่มีเวลากลับบ้านนะคะก็เลยอ่าอยากไป คุณให้โบนัสมาตลอดไม่เป็นไรฉันก็ทำโบนัสไป <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณสิริพงศ์นะคะที่เข้ามาให้กำลังใจวันนี้ เมื่อก่อนไม่ได้พักเลยเดี๋ยวนี้อ่าทำไปนั่งไปคุยไปนะคะก็จะมีช่วงบ่ายก็จะ อ่าเมื่อก่อนช่วงบ่ายก็ปิดแล้วอ่าตอนเช้ามันคนเยอะเนาะ ไปแต่บางถ้าวันไหนว่างก็จะแวะเวียนบางทีบางวันก็ไม่ว่างบางทีเลื่อนเลื่อนอะไรผ่านเห็นอยู่แต่บางทีก็ไม่ว่างอย่างอย่างถ้านั่งดูจริงๆอ่ะก็จะดูได้เพื่อนได้เยอะ บางทีดูเพื่อนก็ดูเฉยๆไม่ได้ฟังก็มีค่ะบางทีก็เปิดให้กำลังใจกันเนาะต้องทำงานอะไรอย่างเงี้ย ยอดวิวก็ หกเจ็ดพัน สามพันสี่ห้าพันขึ้นหลายอยู่แต่แต่ว่ามันอ่ายอดอ่า เหรียญของเขา ก็จะพอผ่านแล้วก็จะตั้งค่าแล้วก็ผ่านเลยแต่ตอนนี้เขาต้องรอเท่าโน้นเท่านี้เราก็ไม่คาดเดาว่ายังไงเนาะ เดี๋ยวนี้คุณแม่ได้อ่ากี่เหรียญแล้วคะ นางก็อยากถาม อ่ามันก็คุยได้แล้วแหละก็คนเพจ แบบ บางทีแบบ เดี๋ยวนี้มันไม่ขึ้นหน้า หน้าฟีดเหมือนอ่าช่วงอ่าเราขึ้นหน้าเวทีนะคะยาย อ่าไม่เป็นไรนางก็อ่าเพื่อนๆอ่ะที่บางคนก็ผ่านไปหลายคนก็คือว่าผ่านแล้วก็ อยากพักบ้างอะเนาะก็ไม่เป็นไรเพราะว่าแล้ว ช่วงช่วงนี้เขาก็จะไม่โอเคเหมือนช่วงก่อนช่วงก่อนน่ะอ่าไม่ได้หยุดตั้งแต่เช้ายันเอ่อนั่นแหละ อ่าเที่ยงเที่ยงถึงบ่ายสองโมงไม่ได้หยุดพอ ถึงจะไม่ผ่านอ่ะมันก็นานแต่โบนัสอ่ะเขาก็ให้ได้ให้ไปเรื่อยๆดีเรื่องอ่าเรื่องก็ดีใจนะคะที่มีโบนัสให้ทำ หนังก็ไม่อยากดูอะไรก็ไม่อยากดู อ่าไม่ค่อยดูอ่ะเป็นคนไม่ดูหนังไม่ชอบดูหนังที่แบบยาวๆนะคะถ้ายาวๆและเกินชั่วโมงแล้วจะ ก็จะเป็นแบบนี้ อ่าไม่ได้หยุดนะคะก็ถ้าวันหยุดก็ลูกค้าก็อาจจะน้อยนิดนึงแต่ว่า เราก็ถือว่าน้อยก็ไม่ขอบคุณคุณสิริพงษ์นะคะ อ่าไม่เจอนานค่ะ ก็ไม่เจอน้องประสอนไปเที่ยวแต่ต่างประเทศนะคะก็เลยไม่ค่อยได้เจอ <laughs> เขาบอกแชร์ได้นางก็แชร์เหมือนกันแต่เขาบอกเขาจะปิดกั้นไม่รู้ว่าปิดอะไรเพราะว่าเราทำไม่นี่ก็ยังไม่ผ่านเนาะยอดวิวก็งั้นๆแหละ ทำไปอะไรเงี้ยทำไป ทีนี้ก็ก็เลยอ่ะมันก็เลยเป็นแบบนี้นะคะก็ไม่เข้าใจหรอก ทีนี้อ่ะ อ่ะทำได้ทำ แต่ก็คิดถึงเหมือนเดิมถ้าสมมุติว่าอ่าอ่าแวะอ่า เดินทางก็ แวะเยี่ยมอะไรอย่างนี้บ้านเพื่อนก็เจอก็แวะนะคะไม่มีการ อะไรอย่าลืมก็พูดแค่นี้เนาะมีแต่ภาพวิวสวยๆแบบว่ามันจะมีภูเขาแล้วก็ไร่มันเนาะมันก็นิดเดียวคลิปคลิปเดียวนะทีนี้เพื่อนก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะคอมเมนต์นะคะถ้าเป็นอ่าการอ่าเดินทางนี่ต้นไหน อ่าไม่ข้ามถนนก็จูง เห็นรถด้วยเมื่อก่อน แต่ว่ามันก็โอเคมันก็มีความสุขนะคะ นะนะคะขอบคุณนะคุณนะเพื่อนๆชาว เฟซบุ๊ก ทั่วโลกด้วยนะคะที่มาส่งกำลังใจให้ตลอดเนาะก็เข้าไปดูก็บางทีเพื่อนก็ต่างแดนนะคะต่างแดนบางทีก็คอมเมนต์เข้ามา ก็ตกกลางคืนนะคะเมื่อคืนนี้ก็ตกแต่ตอนนี้ก็อ่าเมื่อเช้านี้ก็มีอ่าปลอยๆนะคะหยุดอีกแล้วนะคะแต่ยังครึ้มเหมือนเดิมนะคะครึ้มเหมือนเดิมนะคะวันนี้ก็มาคุยกับเพื่อนๆตอนสายๆ ลูกค้าเข้าค่ะสวัสดีนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคุณสิริพงศ์คุณอายายเหี่ยมนะคะขอบคุณมากมายขอบคุณที่เป็นกำลังใจนะคะ ค่ะยายนางเราตรวจสอบแต่ว่า ก็ยังไม่ผ่านก็เพื่อนก็เยอะเหมือนกันอ่าทุกคนนั่นแหละช่วงเนี้ยไม่มีใครผ่านเลยนะคะก็ โน่นน่ะที่ต่างประเทศน่ะกินกินข้าวเหมือนที่ไทยไหมก็บอกว่ากินเหมือนกันคุยกันเนาะเขาพูดไทยได้ก็เก่งมากเลยนะเขามาเขาก็ ทำงานเนาะ ทางอื่น พอพอออกไปนะหายไปเลยหาไม่เจอเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะ เป็นแบบนั้นจริงๆแต่เดี๋ยวนี้ก็ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆนะคะช่วงบ่ายนะคะวันนี้ยายเรืองภูมิลานะคะมายืนยัน ก็ตรวจสอบแต่ว่าเพิ่นก็ให้โบนัสมากก็เลยเฮ็ดโบนัสไปโบนัสก็บ่ไหลดอกบางเทื่อก็ อ่าบางคนเพิ่นก็ว่าเพิ่นมีเวลาตอบคอมเมนต์เนาะ แต่ว่าบ่จักดอกอ่าถ้ารุ่นน้องแน่ก็บ่จักถ้ารุ่นแบบหมู่เดียวกันอ่ารุ่นเดียวกันก็ฮู้จักแต่รุ่นใหญ่แน่ก็ฮู้จักหลายแต่ว่ารุ่นน้อยๆนะบ่ฮู้จักจ้า นะคะ จ้าตามสบายนะคะตามสบายสวัสดีคุณลักษิกาน่าจะออกไปแล้วเข้ามาตั้งแต่ที่แรกนะคะขอบคุณคุณภาษาอังกฤษนะคะก็อ่า ไข่มาค่ะไข่มาอ่ารถยายเรืองก็จะบอกว่าเที่ยวให้สนุกนะคะเดินทางเที่ยวให้สนุกเพราะว่าบางทีน่ะ อ่า คอมเมนต์มันก็ เกี่ยวอยู่นะคะเนาะ ตอบคอมเมนต์เพื่อนแล้วก็อย่างอื่นก็ไม่เคยดูเลยค่ะดูหนังฟังเพลงไม่ได้ดูเลยนะคะคุณสุริพงศ์ก็ดูดูแต่เพื่อนๆแล้วก็ ไม่ได้อย่างอื่นไม่ได้เข้ามา